มาเสม็ดอีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องไปเที่ยวรอบเกาะเสม็ดนะแต่วันนี้เราจะไม่เดินไปหรือเราจะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์แต่เราจะมีพาหนะพิเศษนะเดี๋ยวจะพาไป แต่เขาบอกว่าเกาะเสม็ดเนี่ยส่วนใหญ่จะมาเป็นคู่ๆเราเห็นคู่นี้เขากำลังถ่ายรูปกันหวานแหววเลยอะ ดูก่อนซิดูก่อนซิเขากำลังถ่ายรูปให้กันแบบหวานแหววมากเลยอะ น่าจะมาจากนิทานพันดาวแน่เลยเนี่ยคู่เนี้ย อ่ะไม่เป็นไรมา นี่ยานพาหนะของเราวันนี้เราเช่า รถสองแถว เที่ยวรอบเกาะไปกับ400 บาททุกคนไปกับ400 บาทเรามากันเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ณทางเข้าเกาะเสม็ดนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์ บริการการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเนาะถ้าใครอยากไปไหนหรือไปอะไรไม่ถูกที่เกาะเสม็ดก็สามารถที่มาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ได้นะครับเขาก็จะให้ข้อมูลว่าคุณจองที่พักที่ไหนหาดทรายไหนน่าเล่นน้ำหาดทรายไหน มีของกินอร่อยๆนะครับตรงนี้ก็สามารถไปได้เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ย ไปดูว่าที่เสม็ดเนี่ยมีร้านกาแฟชิคๆหรือเปล่านะเผื่อใครมาอยากจะอัปเดตอยากจะถ่ายรูปอยากจะเช็คอินนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
One, two, three, come on!
มาเป็นครอบครัวนะครับเนี่ยก็นั่งพัก มาพักผ่อนมาพักผ่อนมาพักผ่อน หาดนี้ก็ถือว่าเป็นหาดที่คนเยอะแล้วก็ถือว่าเป็นหาดที่มาเป็น Family นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศ ตอนกลางวันนะก็ กำลังจะคึกคักนะครับก็เสม็ด ก็มีอะไรน่าที่จะ มาเที่ยวได้ ตอนนี้เรากำลังเดินหาร้านกาแฟ ยังมีชาวต่างชาติมาอยู่นะ เขารู้วัฒนธรรมไทยด้วยนะเจอกันต้องไหว้
ร้อนมากค่ะ
เอายาดมไหม
ผิวจะไหม้แล้ว
ยาดมไหม
<laughs>
คือเราเดินมาเนี่ยอากาศร้อนมากแล้วก็เราก็มาถึงแล้วตอนนี้คือ เดินตามมา นี่ไปดูบรรยากาศนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เราอยากจะแนะนำ สวัสดีโคโค่ อยู่ตรง หาดทรายแก้ว เมนูหลากหลายมาก เข้ามาในร้านสวัสดีโคโค่ก็จะมี เจ้าของร้านมารอต้อนรับ ชื่อน้องข้าวหอมใช่ไหม
ต้นหอม
ต้นหอมน้องต้นหอมเป็นพันธุ์ชิวาว่าผสมปอมเขาน่ารักมากเลยนะดูดิ เวลารอกาแฟหรือว่ารอเครื่องดื่มก็สามารถมาเล่นกับน้องเขาได้ เหมือนจะง่วง
ตากล้องเสียวหล่นมาก
บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งของร้านสวัสดีคาเฟ่นะครับก็จะมีเป็น terrace นะน้องจิ๊บเนาะ
ใช่ค่ะก็นั่งเล่นได้
แล้วก็นั่ง เล่นได้นะ
ใช่ชิล
เมื่อกี้เราเดินมาแบบร้อนมากนะครับเราก็เลยต้องสั่ง เป็นมะม่วงปั่นของน้องจิ๊บสั่งเป็นอะไร
ๆมอคค่าปั่นค่ะ
เพื่อชื่นใจเดี๋ยวชิมก่อนดิ
ใช่ก็คือแบบให้หายสดชื่นเลย
ให้มันสดชื่นแล้วก็มุมนี้นะทุกคน เวลาเรามานั่งเป็น terrace เนาะน้องจิ๊บเนาะมันก็จะสามารถที่จะมองไปที่
ชมวิวค่ะใช
ชมวิวดูทะเลหรือใครจะมาเป็นคู่รักอย่างวันนี้เรามาเป็นพี่น้องอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ
่
ชิลๆนั่งสบายๆนะน้องจิ๊บเนาะ
ใช่
น้องจิ๊บมาเสม็ดบ่อยไหม
ก็ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองเป็นไงบ้างครั้งนี้
ก็ที่นี่ทะเลหาดทรายขาวสวยค่ะน้ำใส
เนาะถ้ามาอีกมาไหม
มาสิคะ ทุกคนมานะคะมาตามพี่เอเลย
<laughs> จะต้อง คืออยากให้ทุกคนเนี่ยตอนนี้อยากให้เที่ยวในประเทศไทยเนาะเพราะว่า
ใช่ โควิดอะเนาะ
โควิดอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
ขอบคุณมาก เฮ้ยที่นี่คน เด็กเสิร์ฟหน้าตาดีนะเนี่ย เจ้าของร้านเจ้าของร้านอีกไฮไลท์หนึ่งของร้านนี้
Honey toast ค่ะ Honey toast
จิ๊บสั่งอะไรนะคะ honey toast
Honey toast banana ค่ะ
น่ากินเนาะ
ใช่
เอ้ยหน้าตาดีหน้าตาดีหน้าตาดี ขอลองก่อนอ่ะน้องจิ๊บเราลองเลยลองเลย มันต้องราดอะไรไหม
ไซรัปน้ำผึ้งค่ะ
ใส่ครับ นิดนึง เดี๋ยวมันหวานไป นี่
พี่ลองชิมดู
นุ่มมากลองชิมดิ
แต่เรามีเพิ่มท็อปปิ้งนะคะ เป็นไอติม
ที่บ้านอร่อยอ่ะ
ดีค่ะ อร่อย
หอมเนาะหอมกินกับไอติมอ่ะ สดชื่น
สดชื่น
แล้วก็มีกล้วยมี อะไรวะเนี่ย
กีวี
กิน
<laughs> อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
วิปครีม ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ ว เด็กเสิร์ฟที่นี่น่ารักนะครับคืออย่างนี้เมื่อกี้เป็นพี่ลังแตนเขามาด้วยกันกับเรานี่แหละแต่เจ้าของร้านเขายุ่งมากนะครับเขาก็เลยบอกว่าเขาพอเสิร์ฟเองอีกเมนูหนึ่งคืออะไรน้องจิ๊บ
อันนี้คือวาฟเฟิลค่ะ
นี่บัฟเฟิล
เหมือนเดิมเราก็เพิ่มแอปเปิลมาด้วย
นี่หน้าตาดีนะ
รสชาติก็
น้องจิ๊บชิมดิในชิม
ได้ค่ะ มา
วัฟเฟิลวัฟเฟิล
จุ่มไอศครีมแล้วก็วิปครีมนะคะ
ใช่ไหมอย่างนี้ได้เนาะ
อร่อย ดีเลยค่ะ
หอม
นุ่มเนาะ
วัฟเฟิลนุ่มมาก
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอกินกับแอปเปิลบ้าง
เป็นไงคะพี่เอ
อร่อยมากอร่อยมากใครมาที่ เสม็ดนะครับก็ ร้านนี้
สวัสดีโคโค่
สวัสดีโคโค่อยู่ตรงหาดทรายแก้ว
ใช่
เดินมา
ในสุด
สุดหาดเลยนะครับบรรยากาศดี เขาเรียกว่าอะไรบ้าง
วาฟเฟิล
พวกของกินอร่อย
<laughs> อาหารอร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยไม่แพงค่ะ
ลืม ราคาถูกด้วย หาดหนึ่งที่เป็นที่นิยมของหลายๆคนที่มาทับทิมนะครับนั่นก็คือซิลเวอร์แซนด์เพราะตรงนี้เป็นหาดถือว่าเป็นหาดส่วนตัวก็ได้แล้วก็คนน้อยนะก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยมาที่เนี่ยมาพักผ่อนจริงๆเดี๋ยวดูบรรยากาศว่าซิลเวอร์แซนด์ตอนช่วงโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างดูบรรยากาศได้เลยครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับก็นั่งสบายๆนะใครชอบนั่งตากแดดตาก รับแดดก็สามารถนั่งได้บรรยากาศของซิลเวอร์แซนด์ อีกอย่างหนึ่งที่มาเสม็ดแล้ว ขาดไม่ได้นะก็เป็นการกินโรตีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรตีเนี่ยมีทุกหาดนะแต่ตอนนี้เรากำลังจะ สั่งโรตีเพราะ เป็นอีก signature หนึ่งถ้ามาเสม็ดแล้วต้องกินให้ได้เอาเป็นโรตีอะไรขายดีสุดไข่เหรอ
ครับผมไม่ใช่ครับ
เอาใส่กล้วยดีกว่า
ได้ครับ
วันนี้เราสั่งโรตีกล้วย ครับ ดูพี่ก็ทำ นักท่องเที่ยวเยอะไหมช่วงนี้
ก็มีเฉพาะศุกร์เสาร์ครับ
เหรอซบเซา
ครับผม
ขายมานานยังครับ
นานแล้วครับผม
กี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าโอ้ขายมา10 ปีนี่คือ อยู่ที่นี่มาตลอดเลยใช่ไหม
ครับผม
อยู่ที่นี่มาตลอดใครมาที่เสม็ดก็อุดหนุนได้นะครับเพราะว่าร้านโรตีตรงนี้เราอยู่ที่หาดทับทิมนะร้านได้มาแล้วกล้วย ลองชิมดูก่อน
พี่นี่ผมพี่เหรอ
ร้อน ร้อน แต่อร่อยอร่อยมาก
เอาโอวัลตินนะคะ
มันจีนชาไทยด้วย
จะได้ มาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับว่าใครมาที่เกาะเสม็ดเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ลิ้มลองไอตัวส้มตำไอของป้าเนี่ยบอกเลยว่าคุณมาไม่ถึงเกาะเสม็ดเราจะบอกว่า ป้าเนี่ย เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับก็ป้าก็จะขายพวกไก่ย่าง เนาะส้มตำ ข้าวเหนียว มีทุกตำว่างั้นเถอะป้า
ใช่ค่ะ
ป้าขายที่เกาะเสม็ดมากี่ปีแล้วครับ
13 ปีแล้วค่ะ
ป้าเขาขายอยู่ที่เกาะเสม็ดมา13 ปีแล้วนะทุกคนถ้าใครอยากจะมาอุดหนุนก็จะเห็นป้าเขาหาบมา ตั้งแต่กี่โมง
ก็เริ่มย่างไก่สุกก็ประมาณ 11 โมงประมาณนี้
11 โมงก็มาเลยนะครับก็จะเห็นนี่คือความอร่อยพี่อึ่งชิมแล้วเป็นไงบ้างเมื่อ
มา
โอ้ที่นี่สุดยอดเลยค่ะ
กี้ นี่การันตี
โดยเฉพาะไก่
ไก่น่ากินมากมาดูไก่มาดูไก่มาดูไก่
ปกติเป็นคนไม่ได้ชอบกินไก่ แต่พอมานี้เราโหถือว่าสุดยอดเหลืองมาก
เหลืองเนาะ
แล้วก็
น่ากินน่ากินน่ากิน
กรอบนอกนุ่มใน
อือหือ
อันนี้ขอบอก
น
อือี่ฮึ
บอกเลยว่า สุดๆเลยนะครับใครมาที่เสม็ดอย่าลืมนะร้านป้าเด็ดมาก
ค่ะ แต่เห็นมะยมอะยังไม่รู้ว่าเมนูมะยมจะเป็นยังไง
วันนี้เราไปทัวร์เสม็ด ทั่วเกาะนะครับแล้วก็ไปหาร้านกาแฟชิคๆน่านั่ง เสม็ดยังมีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะ ติดตาม EP ต่อไปว่า จะมีอะไรน่าเที่ยวบ้างในเกาะเสม็ด วันนี้บ๊ายบาย